สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่อากาศยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ แสงแดดตอนเที่ยงเนี่ย ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยมากไปกว่าเพื่อนที่นิสัยไม่ดีนะเออเราอยู่ใน ออฟฟิศของคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเหมือนจะประกอบด้วยผู้ชายสองคนที่เล่นคอมพิวเตอร์ได้เก่งกาจเออวันนี้ว่านไปเรื่อยก็เลยต้องแวะมาเยี่ยมเขาสักหน่อยหนึ่งนะบ้านคนปกติเนี่ยนะครับมักจะไม่ทาสีส้ม ก็ทาสีขาวบ้างสีดำบ้าง แต่บ้านคนสองคนนี้เขาน่าจะประหลาดกว่านั้นนะเขาชื่อว่า OVERACT OVERACT คือการเล่นใหญ่โตนะครับ แล้วก็เปิดรายการเหมือนแบบยังมาไม่ถึงแต่จริงๆก็ไม่ใช่ เพราะว่านี่ฮะทีมงานนั่งวุ่นวายนะครับนี่คือออฟฟิศที่พี่ฟิล์มชอบแบบนี้แรงๆอย่างนี้
อยากได้แบบต้นไม้หนึ่งต้นไว้มอง
อย่างนี้เหรอ
นี่
นี่ที่ เอ็ม วี ปัมมี่เลยนะ เข้าบ้านเขามีเอาเอาแอร์เขาซะหน่อยดีกว่านะ วันนี้ว่านไปเรื่อย เจอกับ OVERACT นะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
ครับผม
สวัสดีเป็นทางการครับ คนนี้เขามีนามว่าอะไรนะฮะ
ชื่อบอลครับผมผมชื่อบอลครับ
คุณบอลคุณบอล แล้วก็คุณคุณชื่อนะฮะ
ครับ
เดียครับผม
คุณเดียหรือคุณไอเดียนะครับ จะเรียกแบบไหนก็ได้ จะเรียกว่าไอบอลไอเดียก็จะจำง่าย ทีมงานว่านไปเรื่อยเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะมารบกวนทำอะไรกิจกรรมง่ายๆร่วมกันเขาบอกว่าคุณนี่เซียนคอมพิวเตอร์
ครับผม
คุณแฮ็กไอ้บัญชีจากที่ซูดานให้ผมสักอันได้ไหม
ไม่ได้ครับตอนนี้ผมติดแฮกที่อื่นอยู่
<laughs> นี่ส่งไปไม่เคยทิ้งกันนะครับดีใจที่ได้เจอนะ
อ่าครับครับผม ครับผม
คุณเชี่ยวชาญเรื่องการทำอะไรบ้างคุณเล่าให้ผมฟังหน่อยทั้งสองหนุ่ม
ก็จริงๆพวกเราทำเกี่ยวกับพวกด้าน ซี จี กราฟิกเวลาเราถ่ายอะไรมาแล้ว
ครับ เออ
มันแบบมันเป็นตัวขยายจินตนาการจากในหัวเราออกมาสู่สายตาของ
เปลี่ยนเรื่องธรรมดาให้มันกลายเป็นเรื่องเหนือจินตนาการไป
คนดู ใช่ครับ
อย่างนั้นได้เลยเหรอ
จริงๆมันเหมือนแบบไอตัวกราฟิกเนี่ยมันเหมือนอาจจะแบบเป็นตัวเชื่อมสื่อกลางระหว่างหัวเรากับภาพ
อ๋อเหรอ
เล่าให้ชัดเจนขึ้น
ซึ่งเรื่องนี้ผมทำไม่เป็นเลยนะ คือไม่มีความรู้ความเข้าใจเลยส่วนพี่เดียเนี่ยพูดได้ใช่ไหม
อ๋อครับ ครับ
พูดได้ครับ
คุณดูเป็นคนเงียบๆไงนะความรู้เรื่อง
ฮะ ไม่ไม่เน้นพูดครับแต่เน้นออกมาแบบเป็น
เน้นยิง
นั้นยิงครับ
เป็นภาษาดนตรีภาษาเพลงอะไรเงี้ยใช่ครับ
ระบายระบายในเกม
อ่าค่อยๆรู้จักเขาไปดีกว่า คนคนทรงนี้ต้องใช้เวลา
ที่รายการหนึ่งชั่วโมงครับผม
อ่างั้นก็ทำสี่คลิปวันนี้
อ่า
ครับ
นะครับ เอ้าเราวันนี้เราหาอะไรทำที่มันสั้นๆกว่านั้นหน่อยหนึ่งชั่วโมงอาจจะยาวไปนะครับ แล้วก็มีกล้องเบื้องหลังของทางรายการคุณด้วยนะ
ได้ครับ
เอาไปใช้ในช่อง อ้าว สวัสดีคนดูด้วยนะเดี๋ยวบอกถ่ายเบื้องหลังก็ถ่ายข้างหลังจริง <laughs> บ้าที่สุด เอาเริ่มต้นยังไงดี เริ่มต้นยังไงดี เราทำสิ่งใดดี ตุลาเขาคิดมาแล้ว
พับรถกระดาษครับ
อืม
โอ้เล่นครั้งสุดท้ายก็ป สี่นะ นี่เหรอ รถกระดาษนี่คนดูเจนปัจจุบันอาจจะไม่ไม่เข้าใจ คุณคุณได้เล่นกันไหม คุณได้เคยทันเล่นพวกนี้ไหมฮะ
เกิดไม่ทันครับช่วงนั้นผม
คุณกี่ขวบแล้ว
ครับสิบสี่ครับ
ตอนนี้ตอนตอนนี้
แม่ตอนนี้สิบสี่
ตอนนี้สิบสี่คุณ
จำไม่ได้ครับ
โอ้ยดีแล้วเป็นเพื่อนกันได้ <laughs> คนหนึ่งแม่งก็บันเทิงคนหนึ่งก็ไม่เข้าใจอะไรเลย เราพับยังไงเนี่ย อันนี้พับไม่เป็นอย่างเงี้ย
ของพี่ว่าเป็นไง
ผมมันแค่แบบไม่มีปีกอะสี่เหลี่ยม
อ๋อได้เป็นอะไรอะไร
สี่เหลี่ยมแล้วก็ความแรงจะอยู่ที่ช่องลมใช่ครับ aerodynamic แต่จริงๆเราเราพับยังไงก็ได้นี่ เพราะว่าความแรงจะอยู่ที่ฝีมือของสองหนุ่มนี้อยู่แล้ว อ่า
อันนี้พับเสร็จแล้วเหรอ
ครับ
เฮ้ยดี
เมื่อกี้อะไรครับ
ยอดเลยนี่นี่ผมชอบคนอย่างนี้ เสร็จแล้วครับ ถ้าทรงที่ผมเป่าตอนโรงเรียนชลประทานวิทยาหน้าตึกสามพื้นไม้จะเป็นอย่างนี้นะ
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
ครับ
จริงเหรอ ที่เรียกว่าอะไรแข่งรถเหรอ่ะ
เรียกว่าเป็นมันเป็นกลางปรี
ไม่
แต่ว่าถ้าเราเป่าตอนกลางวันเรียกกลางวัน
อ่า
ครับผมนี่เล็กๆน้อยๆเล่นไปก่อน อ่ะพร้อมเลย
เดี๋ยวให้พี่ๆสองนี้เขาดู YouTube แล้วครับตาม
เดี๋ยวเอาจริงนะนี่คือถืออยู่เนี่ยคุณทำให้มันสนุกได้จริงเหรอวะ แล้ว
ครับ
ที่ผมถือเองผมยังรู้สึกว่ามันมันไปต่อได้เหรอเทปเนี่ยลองดูแล้วกันนะผมฝากความหวังไว้กับสองหนุ่มโอเค แค่ตอนพับนี่ก็น่าสนใจเลยนะครับตอนนี้คนดูก็ค่อยๆถอยออกไปเรื่อยๆในคลิปนี้นะครับคือการพับรถเนี่ยบอกนิสัยคนเหมือนกันนะครับอย่างพี่บอลนี่ก็คือเป็นคนที่คิดมาก
ครับ
นะครับคิดมากแล้วก็จะมีเหลี่ยมมุมในรอยหยักของสมองเยอะ ส่วนพี่เดียนะครับอ่าเป็นคนขี้อายนะครับก็จะมีจะงอยแห่งความปิดบังอยู่ข้างหน้าหนึ่งอันนะครับดูใช้ไม่ได้ทั้งสามคนเลยนะครับตอนนี้ <laughs> มันจะพารถเราไปเนี่ยถึงไหนได้บ้างเออ
อยากให้ไปถึงไหนเนี่ยครับ
คือของผมเนี่ยกะว่าเราวิ่งเล่นในบ้านก่อน
ครับ
ได้ไหมวิ่งอ่าวิ่งผ่านริมเป็นโนปั๊บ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 แล้วก็อาจจะมีเบียดกันนิดหน่อยเอ็ดเอ็ดอิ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 ด ใช่แล้วผมกระเด็นผมเสียหลัก
ดูไม่น่าเสียหลักได้นะครับ
ฮะ เสียหลักปุ๊บ
ครับ
รถก็เกือบจะพลิกคว่ำแต่ยังไปต่อได้ไปโผล่อีกทีนึงแถวแถวโคราชแล้วยูเทิร์นกลับมาเลี้ยวซ้ายออกอีกทีไปเจอดาวเนปจูน
ผมต้องห้ามปะ
ลองดูลองดู เลี้ยวยูเทิร์นไปไปถึงดาวเนปจูน
พอแล้วครับพอแล้ว
สุดยอดนี่อะไรอย่าไปทิ้งกันสิวะจังหวะเล่นด้วยกันหนึ่งสอง one two สบายเลย
ครับผม
ครับผมผมชอบจังหวะคุณมาก
ก็เดี๋ยวเราจะลองมาย่อยดูนะครับว่าเมื่อกี้ที่พี่ว่านพูดเราเรายังพอทำให้มันแบบเกิดมาเป็นภาพจริงๆได้หรือเปล่าแค่เป่าปกติปุ๊บแล้วมันเหมือนเป็นฉากในการ์ตูนได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาลองดู
ครับ เฮ้ย เอาสิ
สมมติว่ามีมีรถคันหนึ่งยังไงครับเดียยังไงต่อครับมันจะเป็นยังไงต่อครับ
ครับ แล้วมันก็มาตรงนี้ครับ
ครับ
ครับเยี่ยมครับ
ครับ
อันนี้เสร็จแล้วครับเป็นเนาะ
มัน มันตรงนี้
เข้าใจไหมครับพี่
เอ เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย โอเคโอเคดีโอเคอธิบายที่กระชับฉับไวครับเข้าใจไหมฮะคนดูเข้าใจไหมฮะถ้าไม่เข้าใจกดดูย้อนหลังเอาอีกทีนะฮะแล้วไปไหนต่อครับ โอเค
ปกติพวกนี้มันจะขยับเองไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะมาทำให้แบบว่าเหมือนภาพเขาเรียกว่า
ครับ
stop motion ผมอธิบายแบบ
อ๋อไปทีละนิด
อ่าถ้าเกิดอธิบายกล้องตอนนี้ก็คือเหมือนเราถ่ายภาพหนึ่งปุ๊บวางตรงนี้แล้วเราก็ขยับมาวางทีนี้แล้วรถมันจะขยับเองอะไรอย่างนี้เป็นภาพ
กุ๊ก กุ๊ก อ๋อว้าวนี่นี่นี่โหตอนเด็กผมน่าตั้งใจเรียนกว่านี้หน่อยจะได้ทำอะไรอย่างนี้ได้ด้วย
อ่าอะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมส่วนในเรื่องของ
ครับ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 
detail การใส่เอฟเฟกต์แบบสมมุติว่ารถกระแทกกันแล้วแบบมีสะเก็ดอะไรอย่างนี้อาจจะแบบเป็นเอฟเฟกต์ที่เข้ามาใส่อีกทีหนึ่ง
อ่า อ๋อ
เป็นแบบ
เราเอาผมมีไฟแช็กข้างหลัง
footage อ่าเผาเลย
เผา
ครับ เนี่ย
ว้าว
ครับ ครับ
เขาเรียกว่า particle effect
อ่า
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่ก็ชินนิดนิดเดียวนิดเดียว
อ่าโอเคโอเค เราเราเริ่มกระบวนการที่เขาถนัดดีกว่านะอย่าให้เขายืนทำที่ไอ้ที่พูดที่เขาไม่ถนัดเลย
โอเค
อะไรครับ ถึงไหนละ
เออ
อะไร
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทำแบบช็อตสั้นๆให้พี่เราดูหน่อยว่า
อ๋อโชว์ให้ดูเลย
อ่าว่าเป็นยังไงว่าแบบรถมันขยับได้ยังไง
เออ ลองดูซิลองดูซิ บูม
รถสองคันมันจะวิ่งมาครับปึ๊บแล้วมันจะชนกันตรงนี้แล้วรถ ของพี่ว่านจะเสียหลักแล้วตกลงไปข้างล่างครับ แล้วรถผมก็จะวิ่งไปต่อ อ่า
อย่าบอกนะว่าเสร็จแล้วอ่ะมันจะเร็วเกินไปแล้วนะ
ก็ตัวอย่างไงครับ
ไหนไหนขอเยี่ยมชมได้ไหมฮะตัวอย่าง
ได้
ครับ
เฮ้ย ได้เหรอ เฮ้ยอ๋อหูอยากทำเป็นเลยอ่ะอย่างเงี้ย
ผมจะเปิดคอร์ส
ผมลงคนแรกเลย ผมลงลงใช่แต่คุณต้องพูดกับคนที่มาเรียนกับคุณด้วยนะ
แล้วผมลงคอร์สพูดก่อนแล้วผมค่อยมาเปิดคอร์สสอนพี่
อ่ะงั้นพร้อมแล้วแทงเรื่องมาแกล้งมา อ่า
แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเป่าของเรา
เดี๋ยวเราไปเริ่มเป่ากันครับ เฮ้ยหรือว่าจริงๆพี่เดียส่งดีกว่าอ่า
ตรงไหนครับ
เน่
ไปเป่ากันครับ
เอ้ยดีคมคมเป็นว่านไปเรื่อยเทปแรกครั้งแรกครับที่ต้องรอการผลิตปกตินะผมต้องทำทุกอย่างให้เสร็จแล้วค่อยปิดรายการแต่ว่าของ
ครับ
OVERACT เนี่ยคือเขาจะต้องเอาไปทำขั้นตอนของเขามากมายนะครับรอชมหลังจากนี้ว่ารถสามคันของพวกเราเนี่ยจะไปได้ไกลถึงไหน
ครับ
และจะสนุกไหมแต่ผมมั่นใจว่า
สนุก
เยี่ยมเลยครับนี่คุณเริ่มเข้าใจจังหวะแล้วคุณเริ่มหายใจตรงกับชีวิตผมแล้วนะครับเราก็จะเป่ารถคันนี้พุ่งทะยานเข้าไปนะครับก่อนอื่นก่อนใดก็ขอบคุณไว้ก่อนนะ คนที่พูดน้อยที่สุดตั้งแต่ผมทำในโลกออนไลน์มาคือคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับคนที่ปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนได้ทุกรูปแบบ
ครับผม อ่าครับ
นี่บอลกับพี่ไอเดียนะขอบคุณมาก
ผมดูมีคนผิดไปแหละ
ไม่ผิดเลย
เอาไม่ผิด
คุณถูกต้องเสมอ
ครับ
ดีใจที่ได้รู้จักนะแล้ววันหลังเดี๋ยวแวะมาแซวใหม่
ได้เลยครับผม
นะครับเราจะเป่านี่ไปข้างหน้าด้วยกันครับนะเออไปดิไปดิทำไมตอนเด็กมันมันอยู่ด้วยกันได้วะพอโตมามันมันโตขึ้นนะ ลองดูไหมดูไหมหนึ่งสองสาม